สมรวยวันทนียกุลครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสุขสมรวยวันทนียกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานสองเรื่องค่ะ เรื่องแรก โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด มีนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน มีอาคารเรียน ห้า หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง จากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่หารือกับผู้บริหาร ครูผู้ปกครองและนักเรียน พบว่าอาคารอเนกประสงค์หลังนี้ได้สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีอายุใช้งานมาแล้วถึง สามสิบแปด ปีค่ะ มีสภาพเก่าชำรุด ต้องซ่อมแซมทุกปี โรงเรียนได้ใช้อาคารดังกล่าวเป็นหอประชุม เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน แต่ด้วยขณะนี้มีจำนวนนักเรียนมากขึ้น และมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ ปัจจุบันเด็กนักเรียนได้ใช้อาคารนี้เป็นโรงอาหาร เพื่อเป็นสถานที่รับประทานอาหารกลางวันด้วยค่ะ และยังเป็นสถานที่ที่เด็กต้องใช้ทำกิจกรรมต่างๆ จากความจำเป็นดังกล่าว ทางโรงเรียนได้ขออนุมัติงบประมาณ รายการงบลงทุนที่ดินและสิ่งก่อสร้าง อาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ ใช้งบประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือกระทรวงศึกษาธิการ ให้ช่วยเร่งรัดงบประมาณดังกล่าวให้ด้วยค่ะ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ใช้ถนนอจสามศูนย์ศูนย์เจ็ด บ้านโนนเมือง เป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างสองอำเภอ คืออำเภอเมืองและอำเภอหัวตะพาน เป็นถนนสองช่องจราจร อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทค่ะ ปัจจุบันถนนมีความคับแคบมาก ไม่เพียงพอต่อปริมาณรถที่วิ่ง ประกอบกับถนนดังกล่าวมีสภาพทรุดโทรม จึงได้มีการเสนอของบประมาณซ่อมแซม เป็นระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ใช้เงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทาง ดิฉันก็ขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงคมนาคม ให้ช่วงเร่งรัดงบประมาณให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเชิญท่านวุฒิพงศ์